อ่ะนี่ของแท้เนาะดีแท้
ตาแม่ประนอม
<laughs> บ่แม่นอันนั้นน้ำปลาแล้วเอ้ยบ่แม่นเนาะ มันของแท้ โอ้ ว่ามันคักกว่าเอ็มร้อยอีกได้ โอ้มา โอ้ไม่กินไม่ได้วะ
เป็นไง
ผม
หยาบบ่ หยาบบ่
บ่
พอดีเนาะ เนื้อล้วนซี่โครง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เราอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ โคขุน
วันนี้นะครับมา เล่นบ้านน้องนะครับอยู่อำเภออาจสามารถนะครับแต่ว่าน้องพา มาซื้อเนื้อนะครับเนื้อเป็นเนื้อโคขุนแท้นะครับ 100% จากฟาร์มของเราเองนะครับ <laughs> ของเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวมาซื้อเนื้อโคขุนไปจุนะครับเห็นมาเมืองนะครับ
เนี่ย
โอ้ เป็นเนื้อโคขุน
เราจะไป ลาบเป็ดซอยจุ
นี่ครับราคาเนื้อโคขุนแท้ 100% ราคาตามนี้ครับบ่แพงนะครับ
เอาจุนะครับเอาดีๆ ตัวนี้มาเนี่ย
โอเคนี่เขาได้แล้วเนาะ
อันนี้
ได้แล้ว1 กิโลเนาะเขาเสียไปจุเนาะ
ดีถุงยังไง ดีดี
อ๋อนี่นะครับเนื้อโคขุน
แล้ว
วันนี้ครั้งแรกนะครับสิไปกินจุ๊เนื้อโคขุนนะครับผม เดี๋ยว ไป โอ้ดีป่ะ
บีแกะออกจากตับมันเลย
ดีเถอะ50 บาท50 บาท
ดี อ่ะนะครับผมว่านไปตลาดอันป้ามากเนาะ นี่แต่ว่าของแท้ยี่นี่
มีดบ่เขา
เป็นมีดบ่เขานะครับ อันนี้เป็นเนื้อโคขุนเนาะเนื้องัวโคขุน นี่ครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้สิมาซอยจุเนาะ มันพลอยดีเนาะ นี่ คือว่าพลอยคือตัดบ่ขาด
นี่บ่เนื้อบ่เขา
เนื้อบ่เขามีดนะครับ เนื้อผสมกับมีด นี่ครับอยู่กับน้องทรายคือเก่านะครับ
วันนี้เราจะมาย่าง
ฮะ ซอยจุนะครับ โอ้ มันต้องแซ่บมันจังสิอันทุกอันด้วยเนาะ ผักกับขัวอยู่แก้วนี่ อันนี้ใส่ผงชูรสพริก ยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ข้าวคั่วครับ นี่ครับ สวัสดี นี่ดีแท้เนาะ ดีแท้นี่ เป็นใส่ถุงไว้มันแตก นี่ของแท้ นะ นี่สิหั่นซอยจุกินเนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านน้องเนาะ
มาใจ
อยู่อาจสามารถเนาะ มาซอยจัดงานมื้อนี้สิมีพิธี บวงสรวงเนาะอยู่นี่เนาะก็เลย มาซอยน้อง น้องก็เลยจัดเมนูนี้ให้ เมนูซอยจุนี่เบ้ยงามงามงาม มันสีละมุนในปากเลยเห็นบ่นี่
แม่น
มึงแซมไปด้วยมันเนาะโอ้กัน ย่างเกลือเนาะ ผู้ใดอันนั้น ผู้ใดอันนั้นไปแล้วไปแล้วแล้วแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วครอบครัวมาแล้ว ข้าวครัวเด้อ มา เขาไม่พักบ่
นี่ จะหาหมูว่ากระทะ
ฮะโอ้นี่ ผู้ใดว่ายังผู้ใดว่า อ่ะนี่ของแท้เนาะ ดีแท้
ตาแม่พนม
<laughs> บ่แม่นอันนั้นน้ำปลาแล้วเอ้ยบ่แม่นเนาะ อันนี้ คือหั่นมาโตนึงเลยบ่นี่ เนาะ
พวงละโต
พวกละโตอันนี้คือโตนึงเลยเนาะ
ตัดออกมาจากขวดตับ
นี่ของแท้ งัวโคขุนนี่เขา
ไปเฮ็ดหมูกระทะครับ
แม่นเอาไปดาดกินแบบ ย่างกินแบบมีเดียมแรเนาะ
แม่นครับ
ดาดไฟกินเลย นี่ เห็นห้วนบ่
ใช่
นี่เอามีดจ่อเลย จ่อนี่จะ จ่อนี่เลย ระวัง
เก็บไว้ในนั้น
แต่ยังสั่นไหมล่ะ ยังคือสั่นเลยนี่ ให้ทอนบ่ นี่มาแล้วครับ เมืองของแท้ โอ้ ว่ามันคักกว่าเอ็มร้อยได้
บ่ขมติ้ว
แม่ม เรื่องดีขนาด ชิมมึงนะครับ
แกมเอา
โอเคครับสวัสดีอีกรอบ อยู่กับน้องคือเก่า มื้อนี้ หลังจากที่ไป ตลาดปลาเนาะ
แม่น
น้องพันฐาน
หมูหมื่นท่าน
น้องหมื่นฐานเนาะ มีเนื้อโคขุนนะครับนี่ เนื้อโคขุน มาซอยจุนี่ แจ่ว โอ้บอกไว้เลย อย่างสุด ขม ตี นี่มาลองมึงครับ
ขมแซ่บขมหวาน
ขมแซ่บขมนัว นี่แซมด้วยมันเนาะกินเข้าไปคือยังเนยแหละ <coughs> มานี่ดีใส่หัวน้ำเหลืองขนาด โอ้มา โอ้ไม่จิ้มไรวะ
เป็นไง
ผม
หยาบบ่ หยาบบ่
บ่
พอดีเนาะ
ไหนเข้ากันนะ ไม่หยาบหรอกเต้นยังไม่ใช่แหลกอยู่ เพ่นบ่
อืม
เพ่นบ่ดี กินกับเพ่นห้อง อันนี้เป็นขี้เพียมัน แต่ว่าบ่ใส่ครับเพราะว่า เมื่อ ไอ้โคขุนนี่ เขาบ่ค่อยกินหญ้า
กินอาหารเม็ด
กินอาหารเม็ด เอาขวดหน่อยนะ ขวดมันก็ขวดเองเนาะ มันน้อยโพด มันขวดเองเนาะจังหอมเนาะ จะบอกว่าได้แก้วนี่ สุดยอด ขออภัยแมงวันนำ กินอ่างแมงวัน หรือว่านี่อันหั่นผิดไล่หรือเปล่านี่ หรือมันเป็นไปจังซี่ปึ๊บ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 
เป็นจั่งซี้ล่ะลายนี้ พู้น ชิวแรง
แซ่บ นุ่มๆเนาะ แต่ว่าย่าง สุดยอดเลยนี่ เดี๋ยวคนเดียวมันเนี่ยเข้ามาย่าง ตอนนี้อยู่บ้านนี่นะครับ อยู่บ้านเจ้าก้อ บ้านเจ้าก้อทาง อำเภออาจสามารถ สีมุ่งหน้าไปพนมไพรเนาะ คุณน้องเพิ่มมาก จากเมนูนี้เลยเมนูของหมัก ตีน เนื้อแหละ ไม่กินเนยบ่นุ่ม
อืม
นมกินเนยบ่
บ่
เฮ้ยไม่เห็นนมกินเนย งัวกินเนยบ่
อืม
ครับ โอเค
บ่
ย่างเกลือเนาะพี่แซ่บ ตอนนี้ง่ายได้เนี่ย มาเด้อท่านผู้ชม
นี่ละร้อยพอไหมไม่อยากไปที่รวย
ขมครับขมเนี่ยดี นี่ครับข้าวเหนียวห่อนๆ เยี่ยม เพื่อนหรือมัน เนื้อสวยงาม เดี๋ยวพี่ตัวหน่อย เดี๋ยวพี่ตัวหน่อย น้องมาเขากลางแล้ว น้อง อยู่ดีมากมา
กินละไปกิน
ที่เป็นบอลนี่ ฮะ
กินแต่ของ
FC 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 เนี่ย มาโนดมานี่ก่อน มากินในมึงจากจอนในสีล่าแล้ว นี่ เฮ้ยเนี่ย เพิ่มสั้นเนี่ย มาน่าจะจบคลิปแล้ว ชน นี่ ว้าย โอเคนะครับขอบคุณเลยมากคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม แนะนำเลยนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ